สวัสดีค่ะแชร์ข่าวเล่าเรื่องนะคะนำข่าวสารเหตุการณ์ต่างๆในปัจจุบันสาระความรู้ต่างๆมาแชร์และอัปเดตเพื่อให้ทันกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามสำคัญสุดอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามข่าวสารใหม่ๆที่นี่นะคะแชร์ข่าวเล่าเรื่องนะคะอัปเดตโครงการคนละครึ่งนะคะกลางเดือนตุลาคมนี้เปิดเว็บคนละครึ่งแจกเงิน 3,000 บาทนะคะวันนี้ 5 กันยายนนะคะเตรียมความพร้อมกลางเดือนตุลาคมนี้กระทรวงการคลังเปิดเว็บคนละครึ่งลงทะเบียนแจกเงิน 3,000 บาท จากกรณีที่รัฐบาลเตรียมออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจภายใต้ชื่อโครงการคนละครึ่งนะคะวงเงิน 45,000 ล้านบาท เพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายภายในประเทศโดยจะเปิดให้ประชาชน 18 ปีขึ้นไปลงทะเบียนผ่าน www.konlakrung.com โดยคาดว่าจะมีเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ 90,000 ล้านบาทนะคะโครงการคนละครึ่งรัฐบาลจะแจกเงินให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์คนละ 3,000 บาทจำนวน 15 ล้านคนภายใต้เงื่อนไขรัฐบาลออกค่าใช้จ่ายให้ 50% ผู้ได้รับสิทธิ์ออกเอง 50% เช่นจะใช้เงินที่รัฐบาลจ่ายให้ 3,000 บาท ประชาชนผู้ที่เข้าร่วมโครงการต้องเติมเงินผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังของธนาคารกรุงไทย 3,000 บาท เบื้องต้นจำกัดใช้จ่ายได้ไม่เกินวันละ 100 ถึง 250 บาท โดยผู้ได้รับสิทธิ์จากมาตรการเยียวยาของรัฐบาลสามารถลงทะเบียนขอสิทธิ์คนละครึ่งได้อีกด้วยนะคะอย่างไรก็ตามเมื่อเร็วๆนี้นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.เปิดเผยว่ามาตรการกระตุ้นการบริโภคแจกเงิน 3,000 บาทให้กับประชาชนอายุ 18 ปีขึ้นไปจำนวน 15 ล้านคนพร้อมเปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ผ่าน www.konlakrung.com กลางเดือนตุลาคมนี้โดยชื่อเว็บไซต์คนละครึ่งเพื่อต้องการให้สื่อสารให้ตรงประเด็นมาตรการเยียวยาคนละครึ่งนี้รัฐไม่ได้แจกเงินอย่างเดียวแต่ผู้มีสิทธิ์ต้องร่วมจ่ายในการซื้อสินค้าอุปโภคด้วยครึ่งหนึ่งทั้งนี้สสค.กำลังเร่งสรุปรายละเอียดของโครงการทั้งหมดเพื่อเสนอให้ศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 หรือศบศ.ในอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้าเพื่อนำเสนอคณะรัฐมนตรีหรือครม.จะได้ดำเนินการเตรียมพร้อมระบบการลงทะเบียนเงินที่จะมาใช้ในโครงการนี้ให้ทันกลางเดือนตุลาคมนี้นายลวรณกล่าวว่าสำหรับเงื่อนไขของโครงการประชาชนที่มีสัญชาติไทยอายุ 18 ปีขึ้นไป ลงทะเบียนได้หมดเพราะเป็นมาตรการต้องการกระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายจริงๆรวมถึงร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการขณะนี้ก็นำร้านค้าจากโครงการชิมช้อปใช้ ประมาณ 5-6 หมื่นล้านและจะมีการลงพื้นที่เพื่อให้ร้านค้า หาบเร่แผงลอยเข้าโครงการให้มากที่สุดและนี่ก็คือการอัปเดตล่าสุดโครงการคนละครึ่งนะคะประจำวันที่ 9 กันยายน 2563 อดใจรอกันอีกนิดนะคะ